อยู่ใจกลางเมืองเหมือนกันนะคะ ข้างล่างนี่จะเป็น parking ค่ะ ตั้งใจจะไปซื้อแค่มาม่าอย่างเดียวไม่มีจริงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตองใบเตยใบมะกรูดมีหมดเลยค่ะ อยากกินไอ้นี่เนาะห่อหมก หู้ฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็ของจีนหลายๆอย่างค่ะ พวกของไปทำตุ๋น นี้ ไม่ได้เรียกห้างสิ เรียกร้านธรรมดาเนี่ยแหละ ของค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มีครบค่ะร้านนี้
เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่เป็นคนไทยในต่างแดนเหมือนก้อยเนี่ย
ข้าวเหนียวจีนนะคะ
ต้องมีความสุขเหมือนๆกันค่ะถ้าได้ทานอาหารไทย
เคยเคยเห็นบ้าง เดี๋ยวก็ไปร้านดีกว่า
แล้วก็ได้ทำอาหารไทยที่เราทำออกมาเอง แล้วก็ทานได้เนี่ย เนี่ยแหละความสุขที่แท้ทรูของคนไทยในต่างแดนเลยค่ะ
ข้าวเหนียวไทยนะคะ เดี๋ยวไปถุงนึง เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ เราเจอเป้าหมายเราแล้วค่ะ มาม่า เอาสีอะไรดี เต็มเลยค่ะ เยอะมาก มาม่าจีน มาม่าเกาหลี ยำกุ้งมันจะไม่เผ็ดเลยอะ เดี๋ยวไปเลือกก่อนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เยอะมากค่ะ แล้วก็ไม่แพงนะคะ น่ากินหมี่ซั่วเนาะ อูด้ง เส้นผัดไทยค่ะ สำหรับสองจาน สามยูโรเก้าสิบห้า อ๋อ มันเป็นเซตทำเลยอะค่ะ สะดวกใช่ น้ำมันหอยมีครบนะคะ ซอสไก่ ซอสพริก มีครบเลยค่ะ แต่ที่ไม่มีเราก็หาไม่เจอที่นี่คือพวกน้ำปลาร้า แล้วก็ เอ่อ ผงปรุงรสอะค่ะ ก็ต้องหิ้วมาจากไทย แต่ไม่รู้ทางใต้เขามีหรือเปล่านะ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เดี๋ยวเอาเราไปลองกันดีกว่า ค่ะ ต้มยำ ต้มข่าไก่ ต้มยำ ต้มข่าไก่ ก็เคยใช้ต้มยำอร่อยนะคะ อันนี้เฝอ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ลักซา ห้องครัวไทยต่างแดนนะคะ เขาบอกว่าไอ้ boat noodle เนี่ยค่ะ ใช้คู่กับกะทิผงเนี่ยค่ะ อร่อย เดี๋ยวเราไปลองกัน ลูกชิ้นทั้งหลายนะคะ แต่ลูกชิ้นก็เอามาจากเมืองไทยเยอะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าหมดแล้วว่าจะทำเองอะค่ะ ก็เคยซื้อไปจากร้านจีนครั้งหนึ่งแล้วมันกลิ่นมันเหม็นๆน่ะค่ะ ก็เลยไม่ไม่น่าจะไว้ใจสักเท่าไหร่ ของ frozen ทั้งหลายค่ะ กุ้งแห้งผักของที่นี่มีครบอยู่นะคะ เกี๊ยว แผ่นเกี๊ยว แผ่นปอเปี๊ยะใดๆค่ะ ไปเถอะค่ะ ต้องรีบออกแล้วอะค่ะ แวะมาเฉยๆ ทำไปทำมาจะเต็มตะกร้าข้าวนะคะ กลับไปร้านกันได้ค่ะ เพราะว่าเสียไป สามสิบยูโรสี่สิบแปดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะที่ร้านว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง เดินมาได้พักหนึ่งก็นั่งเบรกก่อนค่ะ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ตรงทางเดินสาธารณะค่ะ เขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งเล่นกัน ให้นั่งเป็นระยะระยะค่ะ ก็จะมีผู้คนออกมานั่งกันเยอะค่ะ คนแก่โดยมากจะเป็นคนแก่ที่เกษียณอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างดีนะคะ ก็คนก็จะมาใช้ชีวิตนอกบ้านกันเป็นส่วนใหญ่ ข้างหลังก็เป็นต้นไทรนะคะ ใหญ่มาก ปลูกต้นไทรให้เป็นร่มเงาอะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ตรงนั้นก็ใช่นะคะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ต้นใหญ่ไปเริ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนบ้านเรา ลองเดาสิคะว่าอะไรเอ่ย <laughs> เขาไม่มีศาลไม่มีไหว้เนาะ ไม่มีผูกผ้าแดงผ้าเขียวด้วยผ้าสามสีไม่มี ถ้าเป็นบ้านเราก็ไม่เหลือค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ร่มเบิ่มเลย คนแก่ที่นี่ใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ เดินไปไหนมาไหนมาเองคนเดียว มีสังคม แต่งตัวสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตตามลำพังได้ค่ะ
ได้ของติดมาตลอดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ กดกระดิ่ง follow ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ